วนไปวนมาแถวนี้แหละ ว่าถอดมายัง
ออกมาแล้วครับเข้าไปเมื่อกี้
ใช่มัน
ระยะเวลาในการก่อสร้างตั้งแต่ปีไหนครับครูบา
ปีห้าเจ็ดเนี่ยเริ่มถมดิน
ห้าห้าเจ็ดเริ่มถมดินนะครับ ห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม
หกสี่
หก หกสี่จะเข้าเจ็ดปีละ นะครับ
วันที่สามสิบตุลาเนี่ยครบเจ็ดปีเต็ม
อ๋อสามสิบตุลา
ครับ
สิ้นโอ้จะสิ้นเดือนนี้ครับ
จะสิ้นเดือนนี้แหละครับ
โอ้ครบเจ็ดปีเต็ม นี่ครับถ้าเสร็จแล้วนี่ก็โอ้โหผมว่า แค่ แค่เราได้มีโอกาสมาตรงนี้แล้วได้เวียนเทียนสักสามรอบตรงนี้ก็โอ้โห <laughs> ลองนึกภาพเอา
ต้องเวียนสี่รอบนี้เท่ากับหนึ่งกิโล
สี่รอบหนึ่งกิโล ด้านในครับ เย็นมากเย็นมาก ครับ โชคดีกล้อง GoPro เขาปรับออโต้อย่างเดียว <laughs> ไม่มีแมนนวล โอ้โหขนลุกเลย ครั้งที่สองครับที่ผมได้มีโอกาสมาที่ตรงนี้ครับ
กำลังร้อนข้างในแล้ว
แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีลิฟต์ใช่ไหมครับครูบา
เป็นลิฟต์อยู่ในปล่องข้างหลังเนี่ยครับ
อ๋อแต่ตัวนี้คือเป็นเป็นลิฟต์ขนของชั่วคราว
ลิฟต์ขนของชั่วคราวครับ
นมัสการครับ
อุ้มขึ้นไปด้วยเด้อ อุ้มขึ้นไปด้วยเลยชั้นห้า เขาเพิ่งติดกำลังติดบันไดชั้นห้าอยู่เนี่ย
โอ้โห เมื่อปีที่แล้วยังไม่เรียบร้อยครับ
ยังไม่
ผมยังเห็นมี
เป็นช่องว่างอยู่
แบบมีอะไรอยู่ครับ โน่นครับ เห็นแต่ไกลเลย
มอกาฬสินธุ์
กับกับ วัดประชานิยม
วัดไทยยมเมืองกาฬสินธุ์วัด วัดกลางโรงแรมริมปาว
ตรงนี้ขออนุญาตนะครับ คงไม่
ครับ ลงข้างล่างก็ได้
โอ้ ผมผมไม่ <laughs> ครับ ให้เห็นบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหล็กอะไรก็
ครับ
เก็บรายละเอียดโอ้ข้างบนเย็นมาก
เย็น
หลวงปู่เพื่อน เพื่อนอยากให้ชั้นนี้ไปทำอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องห้องประดิษฐานพุทธรูปสิบสองห้อง
อือหือ กว้างมาก
แต่ละล็อกนี่จะเป็นห้องห้องพระสิบสองห้อง
โอ้โห ล้อมล้อมล้อมรอบนี้เลยใช่ไหมครับ
เนาะก็จะเว้นเพราะช่องหน้าต่างไว้
แล้วแล้วครูบาข้างบนล่ะครับ
ข้างบนคือเป็นพระที่คน
ที่เนี่ยที่ที่ที่เห็น
ข้างบนนี่เป็นที่ที่คือคนมาฝากบรรจุพระพุทธรูปต่างๆเราจะไว้ข้างบนนี้หมดเลย
อือหือ อ๋อ
เพราะว่าข้างล่างนี่อาจจะเป็นห้องห้องข้างบนนี่จะไว้ทุกอย่าง
ครับ โอ้โหนี่เรียบร้อยแล้ว
มุม ฮะ
ครับเรียนเรียนสบายมาก
มุมนี้น่าจะเห็น เห็นภูพานมั้งเห็นไหมภูพานภูกลุ่มข้าว
ภูคุ้มข้าวภูคุ้มข้าวครับ อ่าใครที่ขึ้นมาตรงนี้เราก็จะได้เห็นสี่ทิศทางเลยใช่ไหมครับ
สี่ทิศทาง
โอ้โหลมเย็นมาก โน่นแหละครับอันนั้นอันนั้น
นั่นแหละ
ตรงที่ผมชี้เนี่ยก็คือภูภูคุ้มข้าว
ข้าว
ทางซ้ายมือน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจเป็นภูสิงห์
คือจริงคือจริง
ภูสิงห์เนาะที่เป็นอะไร
อันนั้น ไดโนเสาร์นั่น อันไหนอันนี้ไดโนเสาร์ที่เห็นป้ายอยู่
ไหนครับ ครับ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 ตัวนี้ไดโนเสาร์ครับ วันนี้ฟ้าเปิดสวยมาก ครูบาจะขึ้นได้ไหมครับ
ได้ เดินไหวก็ขึ้น แต่เร็วไม่ไหวนะ
นี่ครับคราวนี้ ปกติแล้วถ้า องค์เจดีย์นี้เสร็จลิฟต์เราจะขึ้นถึงได้ถึงชั้นไหนครับ
ชั้นห้าครับ
อ๋อชั้นห้าตอนนี้คือเราอยู่ชั้นสาม
ครับ
เนาะเราอยู่ชั้นสามแต่ถ้าลิฟต์เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณชั้นห้าแล้วชั้นสี่ชั้นห้าข้างบนทางโน้นนะครับ
ขึ้นไปก่อน
ตรงนี้ นะครับ
เดินขึ้นไปก่อน
เดินใครขึ้นก่อนครับ
ขึ้นไปก่อนจะได้ครูบาเดินพระ
อ่า โอเคครับ อ่าขออนุญาตเดินแล้วนะครับผมคนนี้ ก็จะยังไม่เรียบร้อย ค่อยๆนะครับ ตรงบันไดนี่ก็คือทำไว้เลยใช่ไหมครับตัวนี้ครับ
ทำไว้เลยก็จะทำให้เรียบร้อยกว่านี้อ่ะ ก็ชั้นละร้อยแปดขั้นตรงนี้
โอ้โห ตรงนี้ก็คือชั้นสี่แล้วใช่ไหมครับ
แค่สี่ที่บนนู้นนะ
ฮะ
ขึ้นไปอีกครับ
นี่ครับ
เดินได้ยัง มาเสร็จแล้วพอพอ เดินด้านนอกได้แล้ว เพราะเพิ่งวางบันไดเห็นเมื่อกี้
ตัวนี้คือนั่งร้านครับ
บันไดไหนใช่ไหม เพิ่งประกอบเมื่อกี้
เพื่อนเพื่อนส่งซิกแล้วครับได้อยู่ครับ ครูบาที่เราอยู่ตรงนี้คือชั้นสี่ใช่ไหมครับโอ้โห
จากมันมาเดินคนแรกมันก็ขึ้นมา
โอ้ครับผมสาธุครับ เหตุเหตุงานสูงเนาะครับเนาะ สุดยอดเลย <laughs> ฮะเอาพม่าเหรอ มาไกลมากเลยนี่มิงกลาบา
มิงกลาบาครับ
มิงกลางบา <laughs> รู้ได้แต่คำเดียวกับเจสุตินบาเดกับมิงกลาบาดา
นี่สี่แปดขั้น
ครับ เอาครับผม ครูบาก็สุดๆครับวันนี้ครับ เพื่อนว่าไหวหรือไม่ไหว
ไหวไม่ต้องไหว
อาจารย์ไม่เข้าในลิฟต์ก่อนนะครับ
ไม่
โอ้ยนี่เก็บได้เสร็จ
ประเดิมของใหม่
ครับครูบา
จับได้ไหมจับได้ไหม
ไม่จะจับจับมืออย่าจับมือปล่อยปล่อย จับนี่ปลอดภัยกว่า
ครูบาไอ้บีแข้งปั้นตั้งแต่สั้นสามแล้ว นี่ครับผมของจริง ครับนี่ชั้นห้าใช่ไหม
เสร็จเมื่อกี้
ก็เห็นอยู่
ผมเห็นโดนบินอยู่เมื่อกี้
นั่นแหละ
โอ้โหนี่ครับเมื่อกี้ที่ โดนมาโผล่ตรงนี้แหละครับ ในสุดเราก็ได้ขึ้นมาแล้ว
เมื่อยเดี๋ยวไม่ได้
<laughs> ตอนนี้ไม่อยากใกล้ครูบาครับได้ยินเหมือนเสียงเหมือนเสียงลมครับ
ลาก่อนก็ได้ครับ
โอ้ครับแต่ละเสานี่คือตรงนี้เลยนะที่เราเห็นเมื่อกี้นี่
ครับ
โอ้โห นี่ครับ ครูบานั่งก็ได้เดี๋ยวผม
อยู่หลังกล้อง ระวังหัว
อ๋อสิ่งที่เราเห็นข้างบน
บนเนี้ยมุมสวยกว่า
นี่ครับผมมันนี่คือชั้นห้านะครับ ครับ ตัวนี้ก็ เครนกำลังยกขึ้นมาครับ
มันยกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ยกอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับ
เนี่ยเมืองกาฬสินธุ์ก็เห็นกว้างมุมกว้างขึ้น
สุดๆครับ โน่นครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์เห็นหมดเลยครับด้านหลัง ครูบาตรงด้านข้างนี้เราต้องปิดไหมหรือว่าเป็นอย่างแบบนี้ครับ
จะมีเนี่ยเป็นช่องเนี่ยเป็นเสาสิบหกต้นนะ
ตรงตรงตรงนี้จะทำเป็นเสาครับ
ครับ
แล้วก็ที่ที่ตอนนี้ที่คุยกันคือว่าจะทำเป็นเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นช่อง
อ๋อให้ให้ได้เห็นวิว
เป็นช่องแล้วก็ตรงนี้ ใช่ใช่ครับได้เห็นเป็นวิว
แล้วแล้วได้ใส่ ลวดเส้นอะไรไหมหรือว่า
ตอนตอนนี้อาจจะเป็น อยู่ว่าจะเป็นลวดหรือว่าเป็นกระจก
โอ้รอบเลย
ใช่ครับก็คือจะสามารถสามารถยืนตรงนี้แล้วก็
ขาสั่นเลย
มองกันได้คือคืออยากได้ทิวทัศน์ด้านนอกครับ
อือหืออือหือได้เห็นเนาะอืม
ครับ
ขอบคุณครับ
ทรมาน
ยี่สิบแปดครับ
สุดยอดเลย หลังจากนี้มีมีกี่ชั้นกี่อะไรจากตรงนี้ไปครับ
นี่คือชั้นที่ห้า
ครับ
แล้วต่อไปก็เป็นชั้นหกเป็นห้องเป็นชั้นที่ไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ชั้นที่หกอือหือ
อ่าแล้วก็เป็นแล้วก็คราวนี้ก็ขึ้นเป็นปล่องไฉนขึ้นไป
โอ้ใกล้เสร็จแล้ว
ก็จะไม่เสร็จแล้วอีกเยอะอยู่
ตอนนี้ตอนนี้เจ็ดปีเนาะกำลังจะเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีก็ได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับตอนนี้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ๋อครับตรงตรงไหนครับที่เป็นห้องใส่สารีริกธาตุครับ
เนี่ยบนชั้นบนจากตรงนี้ต่อไปนะครับ
อ๋อชั้นบนจากตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะให้
ตรงนี้ก็เป็นช่องที่จุดเป็นชมวิว
ให้ประชาชนขึ้นมาชมวิวได้เป็นช่องๆโอ้นี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวครูบาจะขึ้นเหรอรีบทำพังอ่ะ
แล้วเราเราก็จะมีพื้นอันนึงไปทับ ทับหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึอือฮึ
ครับผม
อันนี้เพิ่นเรียกว่าบัวใช่ไหม
ใช่ครับอันอันนี้บัวหงายครับ
บัวหงาย แต่ตรงนี้ อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็คือตรงตรงช่องนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเทคอนกรีตปิดอีกทีนึงแล้วก็มีพื้นยื่นออกไปอีกครับ
นึกออกแล้ว เราเราทานข้าวที่ไหนครับถามถามนายช่างก่อน
เอ่อ คือในส่วนของมันมีสอง
ตอนเที่ยง
อาจจะได้อยู่ครับ
ส่วนในส่วนของพนักงานก็จะทานในออฟฟิศครับก็จะมีแม่บ้านทำให้แล้วก็บางทีก็เป็นข้าวกล่อง
อือฮึ ครับ
ในส่วนของคนงานเนี่ยก็เขา
ที่อยู่ข้างบน
เราจะทานตรงตรงโรงอาหารตรงนั้นนะครับแต่ว่าคนงานคนงาน
อ๋อต้องต้องลงไป
คนงานจะต้องลงไปแล้วก็ เขาเตรียมมาเองแล้วก็มีทางวัด
อือฮึ ครับ
นำมาให้ด้วยนะครับคนงานก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ส่วนหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วเคยต้องทานที่ตรงนี้ไหม
ไม่ครับ
ต้องลงไปข้างล่าง
ครับ
อ๋อ
เขาจะต้องลงไปกินข้าวไปฉี่ไป
อ๋อเข้าใจแล้วเป็นเวลาเนาะ
ปัสสาวะอะไรต่างๆครับที่นี่ฉี่เยี่ยวไม่ได้ครับ
ครับอันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้ที่ล้างมือเขา
อ๋อที่ล้างมืออ่างล้างหน้าครับสุดยอดเลยครับผม
อ่างล้างมือกันโควิด
เขาเรียกว่าวิวหลักล้านครับครูบา เป็นเป็นซิงค์วิวหลักล้านครับ
สิ่งที่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
นี่ครับ เพิ่งติดบันไดเมื่อกี้นี่นะครับผม เพิ่งเอาเครนยกมาเมื่อกี้นี่นะครับผม นี่ครับบันไดขั้นสุดท้ายเลยครับตรงนี้ที่จะขึ้นมาชั้นที่ห้าเนาะ
ครับครับชั้นห้า
ครับผม เอ๊ะทำงานสูงนะครับเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าเหตุงานสูงครับเหรอ
ครับ
สูงมากเลย ครับ
ไม่ขาชา
ยังยังยังครับยังครับ <laughs> ยังไม่แก่ครับ
ขามันชาเดินยาก
เดี๋ยวตรงนี้พอติดเสร็จก็เดี๋ยวทำราวกันตกชั่วคราวแล้วก็จะเทเกาตรงนี้ครับก็
อ๋อ
อันนี้แค่ราวชั่วคราวนะไม่ใช่ราวจริงครับ
เหนื่อย <laughs> ขอบคุณครับผมจะลงน้ำกันหรือเปล่านี่
ลงน้ำกันทุกวัน
อ่ะโอเคครับ
ลงมาตัว
นี่ครับผมบันไดขั้นสุดท้ายครับที่ติดเมื่อกี้ครับตอนที่เราเอาโดรนบินเมื่อกี้นี่นะครับก็จะเห็น
บันไดตัวนี้ยังไม่สวยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องขัด
ครับผม
มันมีเศษวัสดุตัวนี้เป็นพื้นยื่นที่ทำค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายนิดนึงเพราะว่า เพราะว่าเราเป็นโครงพัดหมดเลยนะครับเพื่อค้ำนางร้านขึ้นไป
ครับ อืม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 
แล้วก็ ตั้งต้องตั้งบนบันไดด้วยต้องหาอะไรค้ำบันไดด้วย
แสดงว่าบันไดนี่หล่อจากข้างล่าง
หล่อจากข้างล่างแล้วยกขึ้นมาเหมือนตัวเมื่อกี้ครับตัวนี้ก็ป้องกันคนงานครับตะข่ายตรงนี้
โอ้นี่คือแล้วน้ำหนักคนได้ใช่ไหม
ได้ครับ แต่ว่าก็จะช้ำนิดนึงเพราะว่ามีการทำงานเยอะของตกมาว่างแต่มันไม่ถึงพื้น
อ๋อครับเพื่อ safe เนาะ
ครับก็จะ safe ป้องกันครับเผื่อคนพลาดอะไร
อืมอืมอืมครับเดี๋ยวก็รอลิฟต์นะครับตอนนี้อยู่ชั้นที่
สาม
ชั้นที่สามนะครับเมื่อกี้เราเดินขึ้นไปโน่นแหละครับ
เนี่ยเขากำลังเดินคนงานกำลังเดินลงเนี่ย
อ่าชั้นสี่ชั้นห้าครับอ๋อคนงานกำลังทยอยลงแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยกำลังเดินลง หัวหน้าหัวหน้ากำลังเดินลง
อ๋อครูบายังไม่อยากลงครับ
จะนั่งไหมไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งนั่งแล้วลุกไม่ขึ้น นั่งให้ยืนให้ยืนนี่ก่อน
อ่ะลงแล้วครับผม หลังจากทุกคนขาปั้น ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลงประตูไหนดีคนนอกน้อยคนที่มีโอกาสเข้าอ่ะนอกจาก
ครับสาธุครับ
หลวงปู่พาเข้ามาแบบสวดมนต์วันสำคัญทางศาสนาเงี้ยชั้นสามอะไรเงี้ย
ครับ นี่ก็ผมขออนุญาตนะครับ
ได้ได้
<laughs> ถือโอกาสได้อัปเดตให้ลูกศิษย์เนาะศิษยานุศิษย์แล้วก็พุทธศาสนิกชนเนาะ
เนี่ยนี่นี่คือนี่คือตัวอย่างกระเบื้องเนี่ย
โอ้กระเบื้องนี่นะครับ อ่าเราปรับแสงได้อยู่ครับตรงนี้โอ้คอสโต้อย่างดีเลย
ครับสั่งพลาสเตอร์พิเศษเลยครับเนี่ย
แล้วเป็นสีพิเศษเลยใช่ไหมครับ
เป็นสีพิเศษเลยครับสี
สีเพื่อนเรียกว่าสีอะไรครับ
สี เป็นสีเหมือนกับสีจีวรสีจีวร
สีจีวร <laughs> สีจีวรเหมือนของครูบา นี่ครับผมนี่ทุก เนี่ยประมาณนี้แหละครับแล้วเพื่อนก็จะอยู่ นะครับกับนี่ครับง่ายๆเลยเนี่ยที่เราเห็นตอนนี้แหละนี่ครับ นะครับ
นี่อันนี้ก็คือตัวอย่างแค่นี้ข้างหน้าคือตัวอย่าง
ว่าแต่ละเมียดมันอย่างเงี้ย
นะครับครูบา
เนี่ยตัวอย่างต้องชไหนอันที่หนึ่ง
อันนี้คือจะยกขึ้นไปเหรอครับ
ยกขึ้นไปติดข้างบนที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับ
เราขึ้นบนครับอันนี้ตั้งให้ดูครับว่าจะมาเป็นประมาณตรงนี้ครับ
สุดๆครับ สุดๆมากครับ
จะเป็นชุดละยี่สิบสี่แผ่นครับ
อันนี้ฝั่งหนึ่ง อืมครับอ๋อเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่
แล้วก็เอาเครนยกขึ้นทีละชิ้นทีละชิ้น
ใช่ครับยกขึ้นทีละชิ้นจะเป็นชิ้นแรกก่อนแล้วก็เก็บข้างใน
ครับ
แล้วก็ตั้งชิ้นสองไปต่อไปหนึ่งสองสาม
แค่นี้ก็ อึ้งแล้วครับ <laughs> เกือบเกือบสิบเซนแล้วนี่
สิบเซนครับ
สิบเซนเลยใช่ไหมไม่ใช่เกือบแล้วเนาะ
สิบเซนเลยครับ
ครับนู่นแหละครับตรงนี้
ตีป้อม
ป้อมชไหนครับแล้วก็จะเอายกขึ้นนู่นแหละครับผม
ดูจนจนนี้บังเกอร์ได้เลย
ยอดโน่นเลยครับผม ยังไม่เสร็จนะนี่ครูบาเนาะ
ยังยัง
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ปีสองปีนี่แหละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อีกสองปีนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันช้าญาติเราติดกระเบื้อง
ร่วมอนุโมทนาร่วมทำบุญมานะครับได้เห็น คลิปนี้นะครับ ผมก็ <laughs> ขอบพระคุณ ขอบพระคุณครูบาด้วยนะครับวันนี้แบบตั้งใจมากเห็นเมื่อเช้าบอกเป็นลมใช่ไหม
ครับ
<laughs> บอกผมมาถ่ายแล้วครูบาพาผมขึ้นนะครับทุกคนครับดูครับด้านหลังครับ คือผมเห็นแล้วโอ้โห <laughs> ด้วยใจล้วนๆครับขอบคุณนะครับผม ครับครับ ครับครับนมัสการ